ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางวันมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์กำลังคุยถึง วันที่ 3 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา วันต้นไม้แห่งชาติ วันจักรยานโลก และ ผมคุยถึง วันต้นไม้แห่งชาติเราควรจะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้อย่างไร ตั้งแต่ปลูกในบ้าน และเวลานี้กำลังคุยถึงการปลูกต้นไม้ในโรงเรียน ทีนี้ท่านสังเกตดูนะ โรงเรียน บ้านเราเนี่ย ในปัจจุบันนั้น หลายแห่งนะครับก็จะมี พระพุทธรูป บางแห่งก็เป็นพระพุทธรูปอยู่กลางแจ้ง บางแห่งก็เป็นพระพุทธรูป นะที่อยู่ในอาคาร แต่ก็มีบริเวณอยู่รอบๆ ตรงเนี้ย ผมเรียกว่า ศาสนสถาน ในโรงเรียนกันแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ที่โล่งแจ้ง ตรงนี้เหมาะเลยครับ นะเหมาะยังไงครับ เราก็อาจจะทำเป็นจัตุรัส ศาสนา และเราก็เลือกปลูกต้นไม้ บริเวณด้านหน้าสุด นะอาจจะมีแอ่งน้ำ บ่อน้ำเล็กๆแล้วเราก็เอาบัว ไปปลูก บัวที่ปลูกนั้น ในลักษณะนี้เราก็ควรจะปลูก บัวหลวง นะครับการปลูกบัวหลวงให้งาม หนึ่งดินต้องเหนียว นะครับประการที่สองท่านก็จะให้ออกดอกแบบไหนเลือกเอาเพราะมันมีประมาณ4สายพันธุ์ที่เด่นๆนะฮะจะเป็นบัวประทุม นะฮะสัตบุตรสัตบงกฎหรือจะเป็นบุญริก นะฮะอันนี้ก็มีทั้งสีขาวสีแดงสีขาวสีชมพู ก็เลือกปลูก แล้วเวลาใส่ปุ๋ยบัว เราก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอ ปั้นเป็นลูกกระสุนเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ที่บริเวณโคนกอบัวเราไม่ใช้วิธีหว่านวิธีโยน แล้วเวลาบัวมันขึ้นแน่นๆเนี่ยนะเราก็แยกใส่กระถางเพื่อให้เป็นรายได้ของโรงเรียนอีกต่างหากก็ได้ผู้ปกครองหรือใครหน้าโรงเรียนอยากจะมาแวะซื้อร้านต้นไม้ของโรงเรียนก็ทำได้ โรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนช่วยขยายพันธุ์พืชอยู่แล้ว ก็อาจจะเอาสักมุมหนึ่ง นะเปิดเป็นสวัสดิการให้กับโรงเรียน และก็ครูนักเรียน โดยการที่ผู้ปกครองผู้คนผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อเราก็แยกขยายไปอย่างนั้น นะต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ผมแนะนำ ก็คือต้น พุทธรักษา นะครับสมมติถ้าขุดไว้เป็นแอ่ง นะ มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ พุทธรักษานั้นจะเป็นพืชที่ชอบ ช่ำๆน้ำ น้ำแช่ก็ไม่เป็นไร ก็โตได้ นะครับและมีทั้งชนิดทรงเตี้ยทรงสูง ถ้าเป็นทรงสูงเราก็ปลูกไว้ ส่วนหลังที่เราสายตามองเข้าไป นะครับทรงเตี้ยก็ต่ำลงมาหน่อยมีหลายสีด้วย นะแต่การที่จะให้พุทธรักษาสวยงามนั้น ก็คือถ้าจากตอนต้นยังเล็กอยู่นั้น ก็ควรที่จะหมั่นตัดแต่ง ใบที่อาจจะถูกหนอนปลอกทำลาย หรือว่าใบแห้งอันเนื่องจากละเลยต่อการรดน้ำรดท่า นะไม่ต้องไปทำอะไรมากไปกว่าการที่เราใช้วิธีการตัดแต่งสางใบบ่อยๆทีนี้ต้นที่มันออกดอกแล้วเนี่ย นะถ้ามันออกเยอะ เราอาจจะ ตัด นะ ตัดให้ชิดโคน แล้วก็ลอกเอาใบบางใบออกไป แล้วก็เอาทั้งดอกและใบที่มีอยู่เนี่ยไปปักแจกัน ในห้องเรียนหรือจะเป็นที่ไหนก็สุดแท้แต่ นะครับ ทีนี้ มันก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ท่านก็ต้องคอยดูครับว่าถ้าเผื่อต้นพุทธรักษามันขึ้นมาเยอะแน่นมากเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการรื้อสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ปลูกใหม่เพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารการกินกัน นะครับจนกลายเป็นดูแล้วทรุดโทรม เพราะความเป็นพุทธะต้องมีการตัดการแต่ง ตัดกิเลสนะ ตัดกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงอะไรทั้งหลายทั้งปวงออกไปอันนี้ก็เป็นความหมายในการที่เราปลูกต้นพุทธรักษา ตรงบริเวณศาสนสถานนอกจากบัว นอกจากต้นพุทธรักษา ทีนี้วิธีปลูกมันแล้วแต่บริเวณท่านฟังอยู่บางโรงเรียนก็มีที่เยอะบางโรงเรียนก็มีที่น้อยบางโรงเรียนรอบๆองค์พระมีแต่ปูน อย่างนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นปลูกในกระถางซะแทนโดยการใช้ดินผสมนะครับ มันมีอีกต้นหนึ่งครับ เขาเรียกว่าต้นธรรมรักษา ธรรมรักษา หลายคนบอกเอ๊ะไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้ใช่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน ความจริงแล้วต้นธรรมรักษานั้นมีชื่อเป็นภาษาฝรั่ง ที่เราเรียกกันว่าต้นเฮลิโคเนีย บางคนผมจะนึกไม่ออกอีก ท่านเคยเห็นต้นคล้ายๆเหมือนต้นกล้วยเล็กๆไหม และที่มันชูช่อดอกออกมาเป็นสีเหลืองอะ นั่นน่ะที่บางคนเรียกก้ามกุ้งสีทองนั่นแหละครับ อันนั้นแหละคือธรรมรักษาหรือเฮลิโคเนีย ที่แนะนำพันธุ์นี้เพราะว่ามันเติบโตเร็ว และดอกที่ออกมาเป็นสีเหลืองทอง มันก็คล้ายๆกับสีผ้าจีวร ใน สาวกของพระพุทธเจ้า นะฮะก็ปลูกไว้ เวลามันขึ้นเยอะๆออกดอกมากๆนะฮะต้นไหนที่มันออกดอกแล้วมันจะไม่ออกอีกนะมันต้องรอต้นใหม่ เราก็อาจจะตัดโคนแล้วก็เอาไปเสียบแจกันโดย เอาใบล่างๆลอกออกซะสัก2ใบ3ใบ นะครับก็ สามารถที่จะ ทำให้เขา สวยงามได้นาน นะฮะ คราวนี้ ก็เพิ่มเติมหน่อยว่า บอกอาจารย์บางคนบางทีผมไปเห็น มันเป็นพวกดอกห้อยก็มีนะ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นพืชตระกูลเดียวกัน นะแต่ว่าเราก็ไปเรียกว่า Bird of Paradise นะชนิดที่ออกดอกแล้วห้อยลงมาก็มี แต่อันนี้ใบจะค่อนข้างใหญ่สักหน่อย ถ้าใบเล็กลง ดอกก็เล็กตามไปด้วย ก็ยังมีพันธุ์อื่นเช่น พันธุ์ แซสซี่ เลดี้ไดอาน่า นะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายพันธุ์ท่านก็ลอง สำรวจดูก็แล้วกันว่าพันธุ์ใดมันเหมาะกับ จัตุรัสศาสนสถานที่โรงเรียนของเรา หมดหรือยัง พืชแนะนำ ยังครับ มันมีอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ น่าจะปลูกไว้ บริเวณด้านหลังขององค์พระ หรือจะเป็นด้านข้าง แต่ว่าอยู่ส่วนหลัง เพราะว่าต้นมันแตกเป็นพุ่ม นะมันไม่ขึ้นตรงมันเป็นพุ่ม ก็คือต้นพุตานครับ ต้นพุตานเนี่ย เวลาที่ใบมันออกมาเนี่ยนะครับสวย และ ต้นพุตาน มันจะ มีปัญหาอยู่บ้างก็คือว่าใบมันจะหงิก ใบมันจะงอเพราะมันมีเพลี้ย ตัวที่ว่าก็คือเพลี้ยแป้ง นะครับลำพังเราตัดแต่งหรือเอามือลูดๆใบออกเสียมันก็แก้ปัญหาได้แล้ว นะฮะรดน้ำให้ชุ่มๆใบไว้ก็ไม่ค่อยเป็นแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆ กลัวสารเคมีในโรงเรียนไม่อยากใช้สารเคมี ก็ใช้สารอินทรีย์ที่ชื่อว่า PM นะครับในการที่เอาไว้ฉีดพ่นป้องกันกำจัดได้ทั้งแมลงหวี่ขาวด้วยแล้วก็ กำจัดได้ทั้งเพลี้ยแป้งด้วย ที่ผมไปแนะนำต้น พุตานเนี่ยเพราะอะไร ก็เพราะว่าพุตานนั้นมันเป็นต้นไม้ที่ เช้าๆมันจะออกดอกตูมๆและพอมันคลี่บานเนี่ยมันจะสีขาวๆสายๆใกล้ๆเที่ยงจะออกสีชมพูเรื่อๆนะตกบ่ายๆก็สีชมพูจะเข้มขึ้น พอเย็นๆค่ำๆมันก็จะร่วงโรย ไปเป็นสีแดงเข้มแล้วก็หลุดร่วงไป ผมก็อธิบายว่ามันเป็นไปตามหลัก ไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงแท้ ย่อมมีความเปลี่ยนแปลเป็นธรรมดา ถ้าไปยึดไปติดกับมันเราก็จะเป็นทุกข์ แล้วเวลานักเรียนจะทำงานฝีมือ นะขยายพันธุ์พืช ต้นพุตานมันชักจะเริ่มใหญ่แล้วตัดเลยครับ ตัดแต่งกิ่งออกมาแล้วก็เอาแต่ละกิ่งเนี้ย ตัดข้างล่างให้เป็นปากฉลามไปปักชำ ก็สามารถที่จะขึ้นต้นใหม่ได้สบายซึ่งผมคิดว่าครูเกษตรที่โรงเรียนก็คงรู้อยู่แล้ว นะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้แต่บางแห่งบางโรงเรียนเขามีที่เยอะเนาะเขาก็ปลูกต้นโพ มี พระพุทธรูปนั่งอยู่อะไรอะไรก็เป็นอีกทรงหนึ่งการตกแต่งบริเวณก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร